โอ้แม่ บินนิ่ง โอ้ยางหมดแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ลำใหม่ครับบินได้ดีเลยครับเดี๋ยวจะเขียนแบบไปให้ดู ยางเนี่ยผมใช้แค่สอง สาม สี่ ห้าเส้นเอง เพราะว่าขี้เกียจจะหมุนนาน แล้วก็ถ้าคุณครูกับเด็กจะไปทำก็เพิ่มยางเอาเองแล้วก็ค่อยๆเพิ่ม แรงยกที่แผ่นหางระดับแรงกดนะครับมันจะได้เชิดเชิดขึ้นไปตามน้ำหนักคือถ้าเราสามารถรักษา balance ของยางกับอีนี่ได้เนี่ย คือบินยังไงก็ได้ให้มันบินขึ้นไปสูงก่อน เสร็จแล้วให้ยางมันหมดแล้วค่อยล่อนลงอันนี้มันล่อนลงดีแล้วจบเพราะว่าตอนนี้ที่ผมทำก็คือเอาไอ้พวกปีกพวกนี้ที่ทำจากเครื่องร่อนบินนานมาทำที่เหลือทั้งหมด บายอ่ะช่วยกด subscribe กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้หาตังค์กับเขามั่ง <laughs>